สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการ กระตุ้นต่อมอยากรวย วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่ฟังดูดีเกินจริง แต่เป็นจริงได้ในยุคนี้ วิธีหาเงินขณะนอนหลับ เพราะการใช้แรงงานแลกเงินมีข้อจำกัด แต่รายได้ที่ไหลเข้ามา แม้เราจะนอนหลับอยู่ คือกุญแจสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง Key ตอนที่ 1ทำไมต้องหาเงินขณะนอนหลับ ถ้าคุณต้องทำงาน 8-10 ชั่วโมง ถึงได้เงิน แล้วหยุดทำก็หยุดได้เงิน คุณกำลังอยู่ในกับดัก Active Income รายได้ที่ต้องลงแรงทุกวัน แต่ Passive Income หรือรายได้ที่ยังเข้ามา แม้คุณกำลังดูหนัง เที่ยว หรือแม้แต่นอนอยู่บนเตียง คือรายได้ที่สร้างอิสรภาพให้คุณได้ในระยะยาว ไอเดีย ตอนที่ 2 หลักคิดก่อนสร้างรายได้แบบ Passive 1. ลงทุนเวลาเพื่อประหยัดเวลาในอนาคต คุณต้องเหนื่อยก่อนเพื่อวางระบบ เช่น ทำคอร์สออนไลน์ เขียนหนังสือ สร้างเพจ หรือทำเว็บขายของ 2. เงินต่อเงิน เงินที่คุณเก็บไว้ในบัญชีธนาคารอาจไม่งอกเงย ต้องรู้จักลงทุนให้เงินทำงานแทนคุณ 3. เน้นสร้างระบบ ไม่ใช่สร้างงานเพิ่ม อย่าคิดแบบมนุษย์ฟรีแลนซ์ที่หางานเพิ่ม แต่ให้คิดแบบนักธุรกิจที่สร้างระบบให้คนหรือเครื่องมือทำงานแทน เบรนตอนที่ 3 ตัวอย่าง 7 วิธีหาเงินขณะนอนหลับ 1. อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า ซื้อคอนโดหรือบ้านแล้วปล่อยเช่า รายได้เข้าเดือนละหมื่นถึงแสนขึ้นอยู่กับทำเล 2. ลงทุนในหุ้นและกองทุนรวม ปันผลจากหุ้นหรือผลตอบแทนจากกองทุนรวม นอนหลับแต่หุ้นทำงานแทนคุณ 3. สร้างคอร์สออนไลน์หรืออีบุ๊กลงแรงครั้งเดียวขายได้หลายปี ขายบนแพลตฟอร์มเช่น Skillshare Udemy หรือในไทยเช่น Fastwork บวก Facebook 4. Affiliate Marketing หรือ Partner Link แปะลิงก์สินค้าในเว็บไซต์หรือเพจของคุณ มีคนคลิกซื้อเท่ากับคุณได้เงิน แม้คุณจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ 5. ทำเว็บไซต์หรือ YouTube ที่มีโฆษณา หากคุณมียอดวิวสูง รายได้จากค่าโฆษณาไหลมาเรื่อยๆ ยิ่ง SEO หรือคลิป Evergreen ยิ่งทำเงินนาน 6. ขายสินค้าดิจิตอลเช่น เทมเพลต รูปภาพ หรือเพลง อัปโหลดไฟล์ไปไว้บนแพลตฟอร์มเช่น Etsy Shutterstock Canva คนโหลดเมื่อไร คุณได้เงินทันที 7. ปล่อยกู้แบบมีหลักประกัน ลงทุนผ่านแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือ เช่น Peer Power จิตตะเวล ได้ผลตอบแทนแบบไม่ต้องบริหารเอง Key ตอนที่ 4 ก้าวแรกของคุณคืออะไร ถามตัวเองว่าฉันมีความถนัดอะไร เขียนเนื้อหาได้ ทำกราฟิกได้ มีเงินเก็บบ้างหรือยัง เริ่มจากสิ่งที่คุณถนัดก่อน เพราะการสร้างรายได้ขณะนอนหลับ ต้องลงทุนอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่าง เวลา ความรู้ หรือเงิน Warning ตอนที่ 5 คำเตือนก่อนเริ่ม 1. ไม่มีอะไรได้มาฟรี Passive Income ต้องอาศัยการเตรียมตัว ตั้งใจ และสม่ำเสมอ 2. ต้องเข้าใจความเสี่ยงก่อนลงทุน อย่าลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ โดยเฉพาะคริปโตหรือหุ้นที่ไม่มีพื้นฐาน 3. อย่าติดกับดักนั่งเฉยๆแล้วรวย คำว่า หาเงินตอนหลับ จริงๆ แล้วคือ สร้างเครื่องจักรที่ทำงานแม้เราจะพักผ่อน ไม่ใช่ หลับอย่างเดียวแล้วเงินโอนมา Ending ตอนสรุป รายได้แบบ Passive คือทางลัดสู่ชีวิตที่คุณเลือกเองได้ แต่คุณต้องเริ่มจากก้าวเล็กๆ วันนี้ สร้างระบบ สร้างคุณค่า และให้เงินทำงานแทนคุณ อย่ารอให้พร้อม100%แล้วค่อยเริ่ม เริ่มเลยตอนที่คุณยังไม่มั่นใจ เพราะอนาคตจะขอบคุณคุณที่ไม่ยอมผัดวันประกันพรุ่ง ไมค์ผู้ดำเนินรายการน้ำเสียงจริงใจ หวังว่าตอนนี้จะช่วยกระตุ้นต่อมอยากรวยของคุณให้ลุกเป็นไฟนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดแชร์ หรือแนะนำต่อให้เพื่อนที่อยากมีรายได้ระหว่างหลับเหมือนคุณ เจอกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คืนนี้หลับฝันดี และตื่นมาพร้อมยอดโอนที่ขยับขึ้นนะครับ